ไหนโดนใจคนไหนค่อยเอาคนนั้น
ค่ะ
อย่าว่ากันเด้อนะครับ ชอบอาจารย์คนไหน เอาตัวนั้น
ครับ
ไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับ
ครับ
ร่วมด้วยช่วยกัน สบายดีทุกท่านนะครับ พี่น้อง YouTube พี่ๆ ทุกท่าน มาอีกแล้วเด้อปู่เทพนะครับ มาอีกแล้ว เดี๋ยวจะตามไปดูด้านหลังว่า แม่นบ่ เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่ง
มาเอาบาดนี้
ปู่ฝันบ่ ปู่ฝัน
ฝันนะครับ ฝันว่าเห็นแวบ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  เดี๋ยวจะไปดูด้านหน้า ออกจะครบแล้ว คอยดูว่าด้านหลังจะออกไหม เดี๋ยวตามผมไปพร้อมๆ กันนะครับ
ครับ ปู่เทพจะพาไปดูนะ ปู่เทพไปที่หลักกิโลนะ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
มีเลขเอาไหนเนาะ ขึ้นได้ไหมเนาะ
ไม่ได้ขึ้น ไม่ได้ขึ้น อนุญาตแล้ว ห้ามขึ้น ไว้ข้างล่างถูกต้องแล้วครับ
ครับ
ครับ ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน ขอบคุณครูบาอาจารย์ร่างทรงทุกคนนะครับ ที่แวะมาเยี่ยมเยียนศาลตาเซของเรานะครับ ที่ตรงนี้ไม่ได้กีดกั้นครูบาอาจารย์นะครับ ไม่ได้กีดกั้นพี่น้อง หากแม้นท่านนะครับ อยากที่จะมีโชคลาภให้กับบรรดาคณะศิษยานุศิษย์ทุกท่าน เชิญเลยครับ ไม่มีใครว่านะครับ FC ชอบตัวไหนซื้อตัวนั้น ถ้าฝันยังไงก็ให้ซื้อ ถ้าอาจารย์เนี้ยบอกอย่างเงี้ย มันตรงกับความฝันซื้อเลย ถ้าไม่ตรงก็กดเลื่อนผ่านไปนะครับ อย่าโทษโกรธกันเลยเด้อ ออกก็คือออก ไม่ออกก็อย่าโทษโกรธครูบาอาจารย์ที่ทุกๆ ท่านมาเอาหวยให้พี่น้อง ณ ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าอาจารย์ทุกคนอยากจะออกแสง อย่าไปว่าเขานะครับ ทุกคนอยากจะมีทรัพย์ อยากจะมีเงิน ให้พี่น้อง FC กันทั้งนั้น ฉะนั้นพวกเราคนที่ดูอยู่ก็เปิดใจกว้างๆ นะครับ ขอบคุณแทนครูบาอาจารย์ทุกท่าน ขอบคุณ
เทพเดินมาแล้วนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ปู่เทพ
เดี๋ยวค่อยจุด จะเปิดน้ำแดงก่อน
ปู่เทพ ปู่เทพมาแล้วเด้อ FC นะครับ ปู่เทพนะครับ ปู่เทพก็จะได้เหมือนกันนะ
ธรรมบูชา สังฆบูชานะครับ ขอตาเซตาจารย์ยายมีเด้อ วันนี้ปู่เทพมาแล้วเด้อ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ ดอกไม้เอาไว้ข้างๆ ให้หน่อยครับ
ถ่ายคลิปหรือเปล่า
มันต่ำเกินไปครับ เต่าเขามีโอกาสก็เอาขึ้นสูงๆ นะครับ มี รปภ. ด้วย โอ้ ตาเซใส่ทองด้วย แหม ระวังโจรปล้นนะตา นะครับ ตาไปดูเลขกัน ไปดูหวยกัน
ไปดูเลขครับ
ครับ คุณครับ
ด้านหลังไหนเนาะ
ด้านหลัง ด้านหลังนะครับ
ด้านหลังนี้หรือเปล่า
ด้านหลังจริงๆ นะครับ
ที่ฝัน
เดี๋ยวสักครู่ก่อน ดูหลังที่สองไหม
อ่ะ หลังไหนเนาะ บาดนี้ ลุ้นไป ลุ้นไป
หลังที่สองก่อน
หลังที่สองก่อน
ตามไป
ตามไป
อ๋อ โอเค เอาตรงนี้ก็ได้ สวัสดีครับ
เอา
ค่ะ มีปลายทางไหมคะ
มีแต่ต้นทางแล้วบัดนี้ <laughs> ปลายทางไม่มีแล้ว ต้นทางไปไม่ได้เลยนี่ อย่าว่าแต่ปลายทางเลย <laughs> เอา โอเคครับผมอ่ะ
วอนพี่น้องยกช่วยหน่อยได้ไหม ไปไว้ตรงนั้น
อ๋อ
หน่อยครับ ช่วยหน่อย
ช่วยกันยกครับ คนละนิดคนละหน่อยครับ อ่ะ
ถ้ายกช่วยตาจันจะให้ตัวนี้ครับ
โอ้ ตัวไหนเนาะ
ได้แล้ว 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 ได้แล้ว
ตัวไหน
ครับ ให้ตัวนี้นะครับ
บอกแล้วนะครับ
ถ้ายกช่วยตาจันจะให้ตัวนี้
โอเค เอา เห็นกันแล้วนะครับ
ยกเลย
คุณผู้ชม เอา ช่วยกันยกนะครับ
เอาเลยนะครับ
เอา ยก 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 ยก
ยกลง 35 นะครับ
ยก ยก
35 75 หรือเปล่า
75 เนาะ
35 75 เออ 35 75
คู่กันนะครับ
35 75 35 75 เอฟซีเอ้ยเนี่ย 35 75 35 75 ครับ เอ้ยเนี่ยครับ
ตัวนี้
357
37
ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่เลย
37
37 ใช่ไหมครับ
เออ 37
ใช่ครับ
สวยอยู่แล้ว
37
แล้ว
ครับ สวย สวยมากๆ ถ้าจะวงก็วงเลยครับเนี่ย เนี่ยทั้งคู่เลยครับ
โอ้
สวยมากนะครับ
35 75 ไหมเนาะ
ให้มาดูตัวหลัง แน่นอน
จ้ะ
พี่น้องชอบไหม
ชอบครับ
ชอบ หลักกิโลออกไปเกือบหมดแล้ว เหลือแต่ในศาล บางคนหวังว่า 18 นะครับ หวัง 18 แล้วมีใครหวังตัวนี้ไหม
ผม
หวังอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ
สาธุ
สวยไหม
สวยครับ
บางคนคิดไม่ถึงนะครับ
ค่ะ
ลองดูใช้วิจารณญาณเอา ถ้าชอบก็เอาเลย ถ้าไม่ชอบ ทัวร์อย่าลงปู่เทพนะครับ กดผ่านไปเลยนะครับ ชอบมากนะครับ วันนั้นผมมาบวงสรวง วันขึ้นศาลวันที่ 12 ตาซาน ตาจาน ตาเซ ยายมี ไม่มีอะไรจะให้
เจไม่ต้องขึ้น
บอกเขา 17 กับ 31 มันออก 30 นะครับ งวดนี้คงไม่พลาด คงจะเป็นตัวนี้ครับ ครับ
37
ประกาศนะครับอาจารย์
ประกาศนะครับ
35
ประกาศ
ครับ ประกาศนะครับ
คนอยู่ข้างหลัง
35
ค่ะ
75
75
357 สวยไหม
357
357
ค่ะ
357
ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
น่าจะไม่เป็น 355 นะ
ครับ
คงจะเป็น 357 ถ้าเราจะตัดเล่นก็ 35 75 สนับสนุนรัฐบาลด้วยนะครับ
ค่ะ สลับ
นะครับ
ค่ะ
สนับสนุนรัฐบาลด้วย
อย่าเล่นแต่เอกชนนะ
อย่าเล่นแต่เอกชนนะครับ
อ๋อ ยังบ่เนาะ
มันหมานเด้อพี่น้องสุผู้สุคน วันนี้พี่น้องยูทูบทุกช่องเลย สื่อทุกช่อง จังหวะแต่เนาะ ไม่ใช่ปู่เทพอยากออกแสงนะครับ แต่ก็มาประจำนะครับ มาประจำ ถามพี่คนสุรินทร์ทีวีได้นะครับ ขุมทรัพย์พญานาคได้ แล้วก็พี่น้องทุกๆ ท่านที่อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย เฮงๆ ปังๆ ครับ
เคาะหน่อยอาจารย์
ค่ะ
เคาะแฮงบ่ได้ ตาจัน บางครั้งแกร้อน
อ๋อ
ก็เข้ามา
จ้ะ
นะครับ บางเทื่อหนหวยคนก็เข้ามาหลีเด้ นะครับ ฝากพี่น้องที่จะเลี้ยงตาเซตาจันยายมี เฉพาะวันพระให้เลี้ยงตอนเช้าอย่าเลยเที่ยงนะครับ เพราะว่าตอนเที่ยงแกก็ไปปฏิบัติธรรมรักษาศีลตามดวงจิตดวงวิญญาณนะครับ วันพระเนี่ย ถ้าใครมาเลี้ยงวันพระจะได้อานิสงส์เป็นอย่างมากเลยเด้อนะครับ ตอนเช้าถึงเที่ยงนะครับ ทุกวันเลี้ยงได้นะครับ เช้าถึงค่ำนะครับ เฉพาะวันพระเด้อ
จ้ะ
เฮงๆ ปังๆ ออยเตียนเวียนบานทุกท่านทุกคนนะครับ สาธุครับ
อีกรอบครับอาจารย์ อีกรอบครับ ขอส่งอีกรอบครับ
ไปนะเรียนเถอะครับ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ทุกท่านทุกคนนะครับ ออยเตียนเมียนบานทุกท่าน จะแงจะเงิมนะครับ สาธุ
ออยเตียนเมียนบาน ให้ทาน ยิ่งยิ่งยิ่งรวย โอเคครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ โอเคครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ นี่เลขปู่เทพนะครับ เราก็ได้แล้วเลขปู่เทพนะครับ เราก็ให้แล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้ 3575 นะครับ 3575 เป็นแนวทางลองไปเสี่ยงรัฐบาลดูเด้อนะครับ เผื่อ FC มีโชคมีลาภด้วยกันนะครับ นะครับ ปู่เทพเพิ่นมาที่นี่แล้วก็ให้เลขให้โชคลาภนะครับ อ่ะ นะครับ ดูนะครับ ดูแต่ละคนแต่ละท่านเอ้ยนะครับ มารุมมาตูมกันเต็มเลยครับ FC นะครับ โอ้ สาธุ สาธุ นะ เออ เนี่ยนะครับ มารุมมาตูมกันเต็มนะครับ อ่ะ สาจุงกะ จุงกะ โอ้โห เต็มอะญะเลยนะครับ อ่ะ สาธุ สาธุ อ่ะ FC นะครับ เดี๋ยวกำลังวิเคราะห์นะ FC จุงกะ
วันนี้อาจารย์ป้อมไม่มีล่ามเลย อามคนเดิมไปไหนวันนี้ อามกับอำพลไปไหนวันนี้ไม่เห็น อยู่บ้านบอก โอ้ ทุกครั้งจะมีล่ามให้
ต้นล่ามอยู่ข้างหลัง คนกับช้าง
โอ้
คนกับช้างถนัดยกกัน อ่ะ แปลได้
บั้งไฟขึ้น กลายเป็นตัวเลข โอ้
โอ้ บั้งไฟขึ้น
ขอให้เฮงก็แล้วกันเด้ออาจารย์ป้อม
สาม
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 เอาแปลเพื่ออะไรหน่อย
ศูนย์
สาม
แนมเห็นสาม
กำปั้นแปลว่าศูนย์ 30 306 โอ้ เอาแน่ๆ เอาอีก 2 วันแล้วพี่น้องจะสับสน ให้ปู่เทพถามหน่อย
เอา
พี่น้องฟังเด้อ วันนี้วันที่ 29 ใช่ไหม 30 3